ส่งส่งส่งดวง
ร้อยห้าร้อยสี่หกร้อยสี่เจ็ดร้อยสี่
อืม
ว่าเอาไปตามสัญญา
ครับ
หรือว่าเอาใส่ตัวนี้เพิ่นส่งถ่ายให้งวดที่
น้อง แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
เป็นเสือกนะครับท่านผู้ชม
เชือก
เสือกที่น้องตาใส่ผูกคอ นะครับ มาพักหลังๆนี้
โอ้อาจารย์เริ่มทำพิธีแล้วครับ
ได้โชคได้ลาภ เพิ่นก็เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไป
สาธุสาธุเด้อน้องตาเด้อไปขึ้นสู่สวรรค์เด้อ
ตาเอ้ย ขอบคุณ
ก่อนสิไป
ที่มาให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชม
ก่อนสิไปจังใดกะ ขอสามโตสองโตเด็ดๆหน่อยเด้อ
เราสินค้า
ครับ
ขอทำโดยที่บ่เคยเห็นหน้าตากัน
ขอเด็ดๆขอเด็ด
มาอยู่มีของดีนะครับ
ๆอาจารย์สัน อาจารย์สัน ส่งไปเกิดเลยครับผม
แม่นๆเด้ออาจารย์
เอาเลยอาจารย์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่ สามห้า
หยาดน้ำให้เนี่ย
เจ็ดสามแปดสามเก้า
น้ำวิสัย
สี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สาม
พี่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 
ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสาม ห้าสี่
ไปเกิดเด้อตาเอ้ย
ห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหก
อืมอืมหยาดน้ำให้เพื่อนเนี่ย
หกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า
อืม
เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดเจ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าสิบ
มีโชคมีชัยนะกัน
เก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าหนึ่งร้อย ร้อยหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยสิบ ร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบสองร้อยสิบสาม
ส่งส่งส่งดวงวิญญาณน้องต้า
ร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบสี่ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้าร้อยสามสิบ ร้อยสามเอ็ดร้อยสามสองร้อยสามสามร้อยสามสี่ร้อยสามห้าร้อยสามหกร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปดร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบ ร้อยสี่เอ็ดร้อยสี่สองร้อยสี่สามร้อยสี่สี่ร้อยสี่ห้าร้อยสี่หกร้อยสี่เจ็ดร้อยสี่แปดร้อยสี่เก้า ฮะ
ฮะ พ่อร้อยสี่สิบเก้าเทื่อ
ร้อยสี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบแปดถึงร้อยสี่สิบเก้า
ร้อยสี่สิบหกเออร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปดร้อยสี่สิบเก้าอยู่ในระหว่าง
ร้อยสี่สิบหกร้อยสี่สิบเจ็ดร้อยสี่สิบแปด เอาเด้อน้องตาเด้อ
ร้อยสี่สิบเจ็ดป่ะ
ร้อยสี่สิบเจ็ด
หยุดหยุดหยุดสี่สิบเก้า
สี่
สี่สิบแปด
สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้า
สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าแล้วเรา
แล้วเล่าเรา
ห้าหกศูนย์เลย
หืม
ห้าหก
ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์
ปากกา
ห้าหกศูนย์
ห้าหกศูนย์ ห้าหกศูนย์ครับ พี่น้อง
ห้าหกศูนย์ เอฟ ซี ก็ได้ยินอยู่ห้าหกศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ
ห้าหกศูนย์ครับเอาพิมพ์พิมพ์นะครับ
ถือว่าขอน้องตา ขอน้องตารอบสุดท้ายครับพี่น้องวันนี้ก็ได้ทำพิธีส่งน้องตาไปเกิดเนาะ ไปอยู่ภูมิที่ดี
ส่งน้องต้าไปขึ้นสู่สวรรค์ เนาะ
ครับ
หลังจากให้ถูกมาแล้ว สองงวดซ้อนงวดที่สามกับแต้มเดียว
แมน
ว่าส่งไปเกิดกันลมมาบักอย่างใหญ่
หกห้าศูนย์
โอ้ลมมาแห้งแท้
โอ้
พัด
หกห้าศูนย์ใช่ไหม
แมน
สองตัวให้ตองเจ็ดไปเลย
มา
สองสองตัวตองเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
โอ้
สองตัวเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดไปเลย
เจ็ดเจ็ด
จุดบ่เท่านั้นจุดบ่
ไปอีหลีว่ะที่
ไปเลยเนาะลมบักแห้งเลยบ่เท่านี้
บ่อยู่ได้เฮามาถึงมือพอดีแล้วที่ก็บอกถึงว่า
ตองเจ็ดนะครับสองตัวตองเจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดใช่ไหม
แต่ก็เรียกเล่าเรียกไทยผมก็บ่รู้จัก
กซิมี่
ตำเล่าเลยที่
กซิมี่เลขเนาะ
ตำลาวตำไทยไปเลยไป
เออตำเล่าเลย
แล้วแต่พี่น้องมัก
มื้อนี้มาแบบยิ้มเลยเด้
มาแบบยิ้มเลย
เพิ่นยิ้มเลย
ยิ้มเลยดีใจ
มายิ้มดีใจย่างกินข้าวกินน้ำมาที่ได้ไปนะ
อื
มันลงท้ายว่าเจ็ดเจ็ดพนหวยเด็กนี่ตัวเก่าคือเก่าอยู่แบบ
ม
อืม
นั้น
เจ็ดเจ็ด
มื้อนั้นยังตัวแล้วนี่ตัวอีกบ่
กินทุกอย่างเลย
เอานม นมเปรี้ยวบ่
สาธุสาธุสาธุ
เปรี้ยว
อ่านมเปรี้ยวที่น้องตามักอ่ะเอามาให้เด้อ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับอยู่ด้วยกันเด้อเดี๋ยวตอนนี้ก็จะทำพิธีส่งดวงวิญญาณพร้อมกัน
ครับส่งดวงวิญญาณน้องต้าไปพร้อมๆกัน ครับ
ส่งดวงวิญญาณแล้วก็จะเผานะครับเผาเชือก
แอดก็คิดว่าหลายคนก็คือสิได้โชคได้ลาภจากน้องตาเนาะ
เผาเชือก
อืมหลายคนก็ผิดหวังนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติของอ่า
ครับ อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์เราสิทำพิธีเผาเชือกแล้วประเทศนี้สิหันหน้าทางใดอาจารย์
ผู้คน
ไอ้
อาจารย์ยางแล้ววะ
ผมก็สิย่างพร้อมสามหอบก่อน
ยางออกสามรอบกัน
อืมยางห้อมก่อนสามอ้อมกองพรเขาเอิ้นกองพรหมดนี่
สวดคาถา สวดส่งวิญญาณเนาะ
ยางอ้อม
อ่ะ
กองป้อนกันสามรอบ
สามรอบนะครับจะได้ส่งดวงวิญญาณหมอตาไปสู่สวรรค์
ไปสู่สุคติ
ครับผมอ่ะใครอยู่ใครชมคลิปนี้ชมคลิปนี้ให้จบแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุกันนะครับใครพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภ
น้องที่คิดว่า เอ่อ ดีๆเด้อตาเอ้ย
ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อ
อาจารย์ล่ำ
อาจารย์กำลังยางรอบ
ผมบ่าวที่บ่าวเสียงคานคนสุรินทร์นำมาส่งน้องตา
ครบสามหรือบ่อาจารย์
ครับครบสามเนาะ
อ๋อครบสามแล้ว
สุรินทร์กับสุรินทร์ครับ
มันล้วนอันนี้
ฮะสิหันหน้าทางไหนครับ
ไปตั้งมาหันมาครับให้ผม
ฮะไปหับ
เออมาครับนี่สามเทียกัน
เอาบาเสียงข้าน
บาสิคานมีมีขาตั้งกล้องดีอ่ะ
อ่าไป อ่ะทำพิธี ของแท้เลยได้ประเทศนี่แบบ
มาหาผมเลย
อืม หนึ่ง อืม
โอ้ตกอยู่แต่เสียพอดีเลย
ตกพอดีเลย
อืม โอ้แอบเดี๋ยวเพิ่งเคยเห็นนะครับท่านผู้ชม อืม มันจุดฟังนี่เด้ออาจารย์ควันสิเข้าตาเลยท่าน
แม่น
อ่ะ ทำพิธีจุดเลยครับ
นะครับก็กำลังจะทำพิธีส่ง
ทูบผมไม่ใช่ทูบผม
ธูป
ดวงวิญญาณ น้องต้าเนาะนะครับให้ ไปสู่ภพภูมิที่ดี บุญบารมีที่เอฟซีหลายๆคนเคยเฮ็ดส่งให้หรือว่า
ใครเข้ามาพิมพ์สาธุสาธุขอให้มีโชคมีลาภเด้อขอให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อ
น้องตาเคยประกอบ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ
บุญกุศลตอนที่มีชีวิตอยู่ก็ขอ
คิดเงินในเงินในทองสาธุสาธุ
จงเป็นพละปัจจัยส่งดวงวิญญาณของน้องต้าขึ้นไปสู่สวรรค์
ขอให้น้องต้าไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ
นะครับ
เบิ่งว่าสิส่งคนกิ้งก่อนลูก
สู่ภพภูมิที่ดีคนคนขิ้งลูกแล้วบ่าวเสียงข้าน
ค่ะสาธุ ขนขิ้งผมก็ลุกนี่ลุกตู่
บ่
คนกิ้งก่อนลูกเลย
จู่เลย
อื
ส่งวิญญาณ
ม
ส่งดวงวิญญาณน้องต้า
ครับ
น้ำมะพร้าว
หน้ามะพร้าวหยาดให้ฮะ
ไปเด้อตาเด้อไปดีเด้อตาเอ
ขอบคุ้ณหลายๆเด้อ
ย
เออ
ที่มาให้โชคให้ชัย
เด้อ
อืม
อืมให้โชคให้ชัยพี่น้องพี่
พี่น้องเนาะ
แมน
น้องก็
อืม
ถือกันนำหลายคนอยู่เด้
แมน
แม่น
ถือกันหลายรอยอยู่
ครับ
ถือกันพอได้ใส่ได้ซอยอยู่สองงวดที่ผ่านมา
เฮงเฮงปังปังๆเด้องวดนี้
ผู้ผู้ลังคนเพิ่นก็เฮ็ดบุญให้อยู่เด้
อืม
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 ก็สิทำพิธีเผาเชือกให้
ครับ
นะครับ
ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องดราม่าอะไรกับแอดเด้อ
ไอ้คำเบาเนาะ
เพราะว่าลังเทื่อเฮากับบ่ฮู้พิธีการเนาะแต่ว่าอาจารย์เพิ่นอาจสิ มีพิธีมีวิธีการขั้นตอนของเพิ่นเนาะเฮาบ่มีครูมีบาคือเพิ่น
ครับอ่า
ก็ต้องเชื่อเพิ่นนะฮะนี่
ครับเผาละครับ
แม่น
อืม
ผม
ครับ
ไฟเริ่มลุกละ
เป็นพิธีการเรียบเรียบเรียบง่ายๆ
อืม
เนาะ
อืมลมแห้งอาจารย์ อืม
ตีเด้อ ไปไหม
ไม่น่าเอาแต่อาจารย์ พอแล้วละสำนันใหม่แล้วละ
ผมว่า
อ่ะสาธุสาธุใครชมคลิปนี้อยู่พิมพ์สาธุเด้อใครพิมพ์ก็ขอให้โชคดีมีชัย
แม่นผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็พิมพ์ว่าสาธุแล้วก็อธิษฐานส่งดวงวิญญาณตาย
ขอให้มีโชคมีลาภ ส่งดวงวิญญาณในตาโอ้
ช่วยกันเด้อ
ไปพร้อมๆกันเนาะอืมให้บุญกุศลที่ของเฮาซอยดันน้องตาเนาะ
ไฟไฟไฟ เอา
อืม
ผู้ที่มีได้โชคได้ลาภกับน้องตา อืม
อืม เออไม่จุดๆเลยน้ำมันตกล่ะ
ไม่จุดๆเลย
อืม อืม อุ้ย
คือ
คือเสียงดังคักแท้
คือแห้งคือ คือน้ำมันนะ
คือน้ำมันตกจูดๆเลยอืม
จวดจวดใช่ไหม
คล้ายๆกับเผาเผาโซบิลีเนาะ
โอ้ดังจวดจวดเลย
อืม
โอ้ ของแท้เลยว่ะที่
ไปเด้อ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 
ของแท้เลยบ่
ดังจวดจวดเลยว่ะ
ครับ
อือ โอ้ไฟอีหลีแม่ที่เลย
เป็นพิธีเผาเชือก
เผาเชือกนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เชือกที่ใช้น้องต้าใช้ผูกคอ
ครับ
เพิ่นส่งมาให้แล้วก็เลยให้อาจารย์เพิ่นได้
ทำพิธี
ส่งดวงวิญญาณของเพิ่นอีกรอบหนึ่งเนาะจริงๆเนี่ยเขาเผาไปแล้วล่ะอืม
สาธุสาธุ
คุณสุพรรณีเนาะ บอกว่าขอให้น้องตาไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับอืม ตาเอ้ย เอฟ ซี เพิ่นก็ได้บุญได้เอ่อได้โชคได้ลาภนำ
ครับ
เสียงดังจวดจวด
เพิ่นก็ตั้งจิตอธิษฐานอยู่
เป็นเชียงใหม่อีหลี
จะได้ยังจวดจวดดีเถอะเนาะ
อืม
โอ้
ไม่
เอาไปแล้วล่ะ
ครับ
อืมเฮาสิบ่มีโอกาสมาเอาอีกเด้เพราะว่าเฮาให้ตามสัญญา
แมน ถือว่ารอบสุดท้าย
แม่นน้องตาบอกว่าสิให้สามงวดแต่ตาเฮานี่ลืนเพิ่นจักหน่อยนึง
ครับก็ขอเพิ่น
จะไปคอย
ก่อนสิไปก่อนสิไปจะได้ก็ขอแน่
อืม งวดวันที่สิบหกเด้อนะครับคลิปเด้อ เอ่อถ้าเป็นรัฐบาลไทยนี่ในงวดวันที่สิบหกเมษากับท่านที่มีบุญสัมพันธ์กับดวงวิญญาณของน้องต้าเนาะอืมบ่ว่าแต่เลขเล่ารัฐบาลไทย
เออเรียบร้อย กับมันมาก
รัฐบาลไทยนี่ให้มาถือสองงวด แม่นบ่ มันออกหกแปด
แม่น
เจ็ดโอ้ยเสียดายหลายถือจะว่าบ่ได้เงิน
ครับ
ถือยกมาได้เงิน
ถึงว่าได้เงินเลย
ก็ใจหายวะ
ผิดแต้มเดียวทั้งบน
เออ
เชือกเชือก
ทั้งล่าง
ว่ามันดังจวดจวดก็เลยเบิ่งนะ
ใหม่แล้วครับ
อืม
เชือกผูกข้อใหม่แล้วครับผมใหม่เบิดแล้ว
มาแล้วนี่เฮา
ครับเอา
คนสุรินทร์
มา
ครับผม
มามาเบิ่งเลขนี่
เดี๋ยวต่อไปสิได้เบิ่งเลขเนาะ
แมน
ครับครับ
เลขตัวใดแล้วก็ฟ้าเลขฝาเอ็มร้อยน้ำบ่ที่ให้น้องต้า
โอ้ฟ้าเอ็มลอย
บ่บ่
มันซ้ำนี่มันก็สิหลายเด้อเด้
บ่บ่ซ้ำนี่ล่ะ
บ่เอา
เลขซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อเอาซ้ำนี่ ครับ
อ่ะ
เชือกผูกคอนะครับคุณผู้ชมเผาใหม่เบิดแล้วครับ
เออผมบอกตามผมสวดผมบอกแล้ว
เดี๋ยวดูอาจารย์เดี๋ยวไปฟังอาจารย์เล่าประเทศนี้
เพิ่นสิมาซื้อว่าอาจารย์เอ้ยผมสิไปแล้วเด้อ
แมนแมนครับ
โอ
อืมได้มอ้เตอร์ไซค์คันบักงามหนึ่งเด้
อืม เอาน้องต้าได้มอไซค์บ่
ได้ได้มอไซค์บ่
เออเออ
ไปขี่มาโอ้ยก้นใส่อยู่นี่ล่ะ
เออ
โอ
อืม้
เออแสดงว่าเออว่า
ขี่มาหาอยู่หอนนี้เลย
ทะเบียนเพิ่นหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งอันเด้
เออบ้านนี้ก็
อ๋อ
มันเป็นสี่เหลี่ยมซ้ำผี
อืม
ครับ
บักใหญ่เลยทะเบียนนั่น
อ
อืมื
ม
โอ้บ้านมันออกสี่เจ็ดที่ผมนายสัตว์
เลขเล่า
อืม
แล้ว ตีบ่ออกเลยว่ะ
เออ
สี่เจ็ด
ยอมรับเลยว่า
เอาอาจารย์ใส่
ครับ นี่แหละครับ
เอ่อเพิ่นส่งถ่ายให้งวดที่
นี่ครับช่วงท้ายครับ
น้องต้า
สี่ก่อนที่เพิ่นสิได้ไปเนาะ
ว่าวันที่สิบหกว่ะ
อ่ะ
อืมวันที่วันที่สิบหกเมษายนเนาะ
ครับ
ครับในเฮงปังๆเลยครับ
นะครับแต่ว่า
อืม
อ่าเลขนี่คือสิเอาเป็นเลขไทย
ครับ
ครับ
อ่าไปเลยเ
ครับ
ครับ
พราะว่าเสื่องเขาก็ส่งวิญญาณน้องตาไปแล้ว
ครับ
แมนครับแมนแมน
ก็
ทีนี้
ก็ถือว่างวดนี่เป็นงวดสุดท้ายเลยได้ของน้องต้าเพราะว่าเขา
แมนแมน เผาไปแล้ว
เผาเสือกไปแล้วนะครับ
อืมทีนี้ตุ๊ดแมน
แมน
อืม
เออรัฐบาลไทยนี่มาทั้งสามรอบเลยเด้
อ่า
ครับ
เออครั้งแรกครั้งสองครั้งสาม
แมน
ครับ
แมนบ่
แมน
ครับ
เออทีนี้อันนี้คือเฮามาขอนี่จริงๆเพิ่นว่าเพิ่นสิให้สามงวดหรอก
แมน
แต่เฮาก็เอ่อก่อนที่จากกันเนาะ
อืม
ครับ
ครับ
อ่าทิ้งความผูกพันความอีหยังสักอย่างหนึ่งไว้แน่ที่ระลึกว่าซั่นเถาะ
ครับ เป็นที่ระทึก
เออ
เออเอาไว้เป็นที่ระทึกแน่
ครับ
ให้ผมชี้ให้ตามล่าผมเอาตัวนี้แล้ว
ก็คือ ใส่ตัวใดครับ
ตำลาวเอาวงกลมให้เลยครับอ่ะลาว
อื ม
ให้มัน
ใส่ ใส่ปากกาผมจะ
ปากกาหายบ่
ปากกาหาย อืมบ่มีแล้วท่าน
เอาตกหายมองได้แล้วประเทศนี้
เอาไปใส่แล้วปากกา หายแล้วท่าน
แต่อย่าลืมเด้อ
เอา
ครับ
พี่น้อง
ว่าว่าไปเลยครับ
เนาะพี่น้องเฮา ก็อย่าลืม
เอานี่ครับ
ครับ
อาจารย์ทำพิธีขอย่ามใดมันสิไป
ผมชี้ให้ตัวนี้ละ
อืมไม่โทษ
เพื่อนบ้านตลอดครับพี่น้อง
อ้าวบ่มี
แม่นมันจะไปเพื่อนบ้านก่อนตลอดเลย
อ่าจะไปเพื่อนบ้านก่อนตลอด
อืม แต่ว่าอาจารย์งวดนี้นี่เพื่อนให้หกห้าศูนย์
ผมให้สามคู่
ตัวไหนสี่สี่ตัวไหนครับ
นี่ผมให้สามคู่
โอ้นี่นี่นี่
ให้สามคู่
ครับนี่
อาจารย์เอาก้มๆให้แน่เบิ้งสามคู่
ก้มให้แน่ เอฟ ซี สิได้แบบ
ลังลังเทือท่านผู้ชมก็อย่าไปมั่นใจกับตัวเลขที่อาจารย์วงกลมให้เด้
อืม วงกลมเอ่ออาจจะออกนอกเหนือวงกลมก็ได้
อืม มันอาจจะเอ่อมาออกข้างนอกวงกลมก็เป็นไปได้เด้เนาะ
ฮะอาจารย์วงกลมให้ตัวใดทำมันใจ
อืม
ส่วนมาก
ตัวใดครับ
อืม
จะไปเลขหน้าก่อน
อันนี้อันนี้ไม่ต้องห่วงแล้วเนาะ
เออ
เฮ้ยเลขสามตัวสิมา
ครับ หืม โอ้ตัวนี้ขีดไต่ไต่เลย
สามโตสามโตมันจะมาหนาก่อน
ตัวนี้เลขมักเลยบ่ครับ
แมน
ครับครับ
อืม
เจ็ดเจ็ด
แม่นบ่
นั่นแหละ
อื
หกหาวะ
ม
แมน
อืม
เออมันสิมาเลขหน้าหกหาเลยแรกเลย
เพราะเพราะว่า บ้างวดก่อนเพิ่นให้สี่เก่าสี่มันออกเก่าสี่
น่ะ เอาสิบ่
อืม
อืมตัวนี้เลย
โอ้
ครับ
เนาะครับ
ออกเลข
นี่ไล่
อืม
หลังเนาะ
ไล่ตัวนี้ลงมาหานี่นะ
แมน
ไอ้
อืม
ครับ
งวดที่แล้ว
เออ
เพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นให้หยังก็หก
อ๋อให้ไล่จังเส้นให้ไล่
ไล่ตัวนี้ลงมาหานี่
หก
หก
อ่าสี่หกแปด
ห้าศูนย์เจ็ด
ครับหกห้า
มันออก
เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดครับ
หกสี่ก่อน
เออ
กับหนึ่งสี่เก้า
ตัวนี้
รอบนี้มันต้องมาหรือเปล่า
ครับ
อ๋อครับอาจารย์
เนาะ
ไอ้ Khon Surin ขออนุญาตเปิดฝาเอ็มลอยนี่ไหม
ครับผม เปิดจักหน่อยหนึงบ่ให้อาจารย์เป็นคนเปิดดีกว่า
นี่นี่เปิดเปิดเอ่อเอ่ออาจารย์ดีกว่า
อ่า
เปิดให้น้องตาเพิ่นกินนะ
เปิดให้น้องตากินอ๋ออ่ะ
อื ม
เออเปิดไปเลย
นี่เป็นเลข
ขออนุญาตซองในจักหน่อยหนึงบ่
หนึ่ง
ทะเบียนรถจะบ่
ฮะ
ศูนย์หก
แม่นครับ
บ่
หนึ่งยังเกาะ
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า
อ่ะ ฮะ
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้าเลขเอ็มร้อย
เลขฝาเอ็มร้อย
บ่ต้องเขียนลงดอกเนาะ
บ่ต้องเขียน
โอ้เขียน
เออเอาเอาแต่คำเว้าซื่อๆนี่
แต่ว่าให้ฮู้ว่ามันตรงกับอ่าเลขห้าศูนย์
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่ง
เอ้า
เออ
ศูนย์ห้า
นี่เด้
เอ้า
หก
ได้เลขตัวเดียวกันเนี่ย
ห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
เออหกห้าศูนย์
แต่ฝาเอ็มร้อยนี่หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่ง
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 ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าปุ่นตัวบางใหญ่เลย
ครับ
ตรงกันอีก
ครับนี่ตรงกันอีกอยู่
อืม
โอ
ยังตรงกันอีกอ้ยู่
ขนาดเปิดไฟมันเรายัง
ตรงกันเลย
อืมอืมอืม
ตรงกันอยู่ เอาฟังฟังเด้อพี่น้อง
มีแห้งปังๆเด้อครับ
ปังๆเด้อน้องตาเด้อเอา
รอบสุดท้ายของน้องตาได้นี่
เด้อ
อืม
ไฟก็สิดับลงแล้ว
อ๋อ
ไหม้เบิดล่ะครับ เชือก
ไม่หมดแล้ว
มามือแล้วเนาะ
ครับ
ถูกเฮาก็มีแต่เฮาบ่จุด มันสิหลายโตโพด
บ่จุดครับ
ครับ
บ่เทื่อนี่เลขนี่เอายามใดก็ได้ยามนั้นแต่ว่าเงินสิซื้อติ
ครับ
แม่นแม่น
เดี๋ยวผมมาเบิ่งเชือกเหลือบ่
เหลือบ่โอ้
เบิ่งก่อนเชือกเหลือบ่
อ๋อพอดีแล้ว
โอ้ยบ่เหลือครับ
บ่เหลือใหม่หมดเลย
เป็นเถ่าทานเบิดเลย
อืม
เชือกกับ
เราล่มกับมาแห้งในตอนเผาเนาะ
เกี้ยง
อ่าตอนเผาเนาะ
แม่นี่นี่บ่มีลมเลย
อืม
คนชิงกับลูกผม
อืม
ตอนทำไปที่ล่ม
ยางหอบ
เชือก
ปึ่งๆเลย
ตอนเราโยนเสียกให้ผมนั่น
ก็ไหม้หมดแล้วครับผม
ผมก็เสียวสุดท้ายว่าจะหับดิว่ามันอยู่มือมันเหียลงพอดีเลยจังว่า
อื ม
เดี๋ยวลงจากมือปับ
ครับ
เราเรียน
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ